ชาวบ้านของหมู่บ้านเราได้เสียที่ดินที่นาให้กับ มอทักษิณไป จำจำนวนมากนะครับต่อมาชาวบ้านเราก็ได้รับการจัดสรรที่ดินคนละสองไร่ อา อาชีพการทำนาของเราก็หมดไปนะครับ กว่า จะตั้งหลักกันได้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่ ทุกคนในชุมชนเรา ต่าง หันมา ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับอยู่แบบพอเพียงพอกินพอใช้ และช่วยกันหาหาความคิดช่วยกัน สร้างกิจกรรมด้านอาชีพขึ้นมา จนได้ ตั้งหลักได้ มีอาหารที่มั่นคงนะครับ จน ลูกหลาน อยู่กัน อยู่เย็นเป็นสุขตลอดมาครับ คำต้น ให้ทำงานหรือว่าพัฒนาได้กับสิ่งที่น่าดีก็ใน พาชาวบ้านมาพัฒนาศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับ ซึ่ง เราก็ได้ทำงานอยู่ประจำนะครับ ก็หลายๆคนก็ช่วยกันตกตกแต่งนะครับ ครับจุดนี้ก็เป็น โรงน้ำหมักจุลินทรีย์ของเรานะครับที่เราเลี้ยงเองและเชื้อนี้เราจะแบ่งปันให้ชาวบ้าน ไปทุกคนที่สนใจในด้านเกษตรนะครับเราจะนำไปให้พี่น้องเราเนี่ย นำหัวจุลินทรีย์นี้เพื่อไปทำปุ๋ยหมัก ครับแหล่งน้ำนี้นะครับเกิดขึ้นจากการร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องเราชาวบ้านเรานะครับโดยที่เราไม่ใช้เงินทุนของรัฐเลยเพื่อเป็นที่เก็บเก็บกักน้ำเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำอนุรักษ์ อนุรักษ์ปลานะครับ ที่นี่จะเป็นแหล่งอนุบาลปลาเป็นแหล่งอาหารของพี่น้องชาวบ้านเรานะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแหล่งอาหารในชุมชนนะครับเลี้ยงปลาเราใช้ประกอบอาหารเวลา มีการทำกิจกรรมในชุมชนร่วมกันนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อปลาที่ตลาดนะครับเรามีปลาสามารถประกอบ เลี้ยงชาวบ้านประกอบเป็นอาหารเลี้ยงชาวบ้านได้เลยนะครับ ครับ นี่ก็ รังผึ้งเป็นแหล่งเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งของหมู่บ้านเรานะครับเรามีกลุ่มเลี้ยงผึ้ง ซึ่งเมื่อก่อนกลุ่มนี้ จำเป็นต้องเลี้ยงผึ้งเพราะว่าเรามีที่ดินทำมากินจำกัดนะครับ ก็ตั้งเป็นกลุ่มเลี้ยงผึ้งกันมา กลุ่มนี้จะมีรายได้เกี่ยวกับการขายน้ำผึ้งเพิ่มขึ้นนะครับส่วนหนึ่งเราก็ตัดรายได้เข้ามากองกลางของหมู่บ้านนะครับเพื่อจะ สร้างรังผึ้งไว้เป็นส่วนกลางเพื่อจะให้คนภายนอกเข้ามาเรียนรู้ด้านนี้อีกอีกอย่างหนึ่งครับ
สมาชิกรวมรวมกลุ่มรวมตัวกัน มาปรึกษาหารือว่าเราทำยังไงก็ได้จุดนี้เราจะได้มาพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ค่ะ เริ่มเริ่มแรกนะคะ เอ่อ เราคิดทำปุ๋ยทำอะไรกันก่อนปุ๋ยปุ๋ยจุดนี้เราหาของในบ้านนะคะมาทำมีขี้วัวมีขี้แพะมีสิ่งที่ว่าเหลือใช้มาดัดแปลงเป็นปุ๋ยได้ค่ะ เอาเอาปุ๋ยตัวเนี้ยมาแจกจ่ายให้ชาวบ้านก่อนตอนแรกนะคะ ไอ้ไปคนละคนในหมู่บ้านนะคะ มารวมกลุ่มกันได้จุดเริ่มต้นตรงนี้มาเป็นมาเป็นกลุ่มได้แล้ว ผลผลิตที่ได้มาที่เราปลูกตรงนี้ได้สมาชิกทุกคน มาหาหากินได้แล้วก็เอากลับบ้านไปต่อยอดได้เรื่อยๆค่ะแล้วปุ๋ยตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราทำต่อยอดจากที่นี่แล้วก็ให้สมาชิกในบ้านต่อยอดไปเรื่อยๆ ค่ะแล้วก็เอาไปปลูกที่บ้านเองได้แล้วก็เอามาปลูกที่นี่ นะคะ แล้วผักผักสวนครัวที่เราทุกคนมา มาปลูกกันที่นี่ค่ะ เอาไปกลับกินที่บ้านแล้วก็ เอาไปเหลือจากเอาเอาเนี่ยไปแลกเปลี่ยนจากข้างข้างข้างบ้านและในหมู่บ้านและบ้านข้างเคียงอะค่ะ ผลผลผลิตของหมู่บ้านนะคะสร้างความมั่นคงให้กับคนหมู่บ้านและก็คนใกล้เคียงค่ะ เนี่ยแบบนี้เอ้า
ครับที่ผ่านมาเราก็ได้จัดกิจกรรม หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งได้ มีการทำกราฟตัวชี้วัด เกี่ยวกับความสุขแต่ละด้านของในหมู่บ้านเรานะครับก็ได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ใน เกณฑ์ที่อยู่เย็นเป็นสุขมากนะครับก็นั้นเป็นตัวชี้วัดหนึ่ง ว่าในหมู่บ้านชุมชนของเรา ได้ ทำหลายๆอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเกี่ยวข้องกับการเป็นอยู่ ทุกด้าน ก็ชาวบ้านโดยรวมก็ไม่เดือดร้อนนะครับใช้ชีวิต มีความสุข อยู่กับครอบครัวทุกบ้านที่เราได้ไปเยี่ยมชมนะครับ บ้านทุกหลัง จะมีการปลูกผัก ไว้กินเองนะครับ ปลูกผักเลี้ยงปลาและทำอาชีพเกษตร เกือบทุกหลังเลย ก็จะที่เหลือก็จะแบ่งปันกัน นะครับเหลือจากการแบ่งปัน ก็ ขายบ้างเพื่อ นำเงินมาซื้อของ ที่จำเป็นใช้ในครัวเรือนนะครับวันนี้ก็ เป็น แบบ อย่างหนึ่งที่ว่าทำให้เห็นว่าหมู่บ้านของเราอยู่แบบพอเพียงและอยู่เย็นเป็นสุขจริงๆครับ
ป้าก็คิดว่าวันนี้ตึงป้าก็เห็นว่าโยแก่บ้านตึงก็เลยทำผสมผสานได้ปลูกผักปลูกไรให้โลกโลกล้านล้านกินไรเลือดจะกินกับป้าได้ขายทุกวัน มีผักกาดนาผักกาด ข้าวตัวควักยาวแตงกวาไรป้าก็มีรายได้ทุกวัน ตึงว่าป้าไม่มียางจะตัดต้นนี้ตึงว่างต้นไม้ไปย้ายป้าก็ทำให้ได้รายได้ให้ได้ทุกวันที่ว่าป้าทำได้ค่ะ
ครับ ก็จากการรวมกลุ่มของชาวบ้านเราเพื่อความรักความสามัคคีครับเพราะเรา เน้นในด้านเกษตรอยู่แล้วก็รวมกลุ่มกันจัดกิจกรรม แต่ละบ้าน บ้านเคยจะปลูกผักหรือทำไร่ ขุดดินเยอะๆ ก็จะไปช่วยกันออกแรงกันปรับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้นะครับก็ ไม่ได้ ทำคนเดียวทำหลายคนทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่บ้านในชุมชนเรา พอได้ผลผลิตออกมาเราก็แบ่งปันกันไปนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บุญธิดาชุมทองมานะคะ เป็นกลุ่มเป็นสมาชิกของกลุ่ม บ้านหน้าป่าค่ะ กลุ่มนี้ที่ได้จัดซึ่งมาถึงจุดนี้ได้ค่ะสมาชิกรวมรวมกลุ่มรวมตัวกัน มาปรึกษาหารือว่าเราทำยังไงก็ได้จุดนี้เราจะได้มาพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ค่ะ เริ่มเริ่มแรกนะคะ เเราคิดทำปุ๋ยทำอะไรกันก่อนปุ๋ยปุ๋ยจุดนี้เราหาของในบ้านนะคะมาทำมีขี้วัวมีขี้แพะมีสิ่งที่ว่าเหลือใช้มาดัดแปลงเป็นปุ๋ยได้ค่ะ เอาเอาปุ๋ยตัวเนี้ยมาแจกจ่ายให้ชาวบ้านก่อนตอนแรกนะคะ ไอ้ไปคนละคนในหมู่บ้านนะคะ มารวมกลุ่มกันได้จุดเริ่มต้นตรงนี้มาเป็นมาเป็นกลุ่มได้แล้ว ผลผลิตที่ได้มาที่เราปลูกตรงนี้ได้สมาชิกทุกคน มาหาหากินได้แล้วก็เอากลับบ้านไปต่อยอดได้เรื่อยๆค่ะแล้วปุ๋ยตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราทำต่อยอดจากที่นี่แล้วก็ให้สมาชิกในบ้านต่อยอดไปเรื่อยๆ ค่ะแล้วก็เอาไปปลูกที่บ้านเองได้แล้วก็เอามาปลูกที่นี่ นะคะ แล้วผักผักสวนครัวที่เราทุกคนมา มาปลูกกันที่นี่ค่ะ เอาไปกลับกินที่บ้านแล้วก็ เอาไปเหลือจากเอาเอาเนี่ยไปแลกเปลี่ยนจากข้างข้างข้างบ้านและในหมู่บ้านและบ้านข้างเคียงอะค่ะ
จากการที่ผมได้ไป อบรมผู้นำต้นแบบที่จังหวัดยะลานะครับ เราก็ได้ มาขยายมาสร้างครูชุมชน ของหมู่บ้านอยู่ เริ่มจาก เก้าครัวนะครับ พอเก้าครัวประสบความสำเร็จ คนไหนสนใจด้านเกษตรเราก็ขยายไปบ้านใกล้เคียง จน ตอนนี้ ผู้นำต้นแบบของเราก็ขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ จะ มีคนสนใจเยอะขึ้นครับ กิจกรรมเกี่ยวกับความ สามัคคีนะครับร่วมแรงร่วมใจภายในชุมชน ก็มีอยู่หลายกิจกรรมด้วยกันนะครับ อย่างเช่นกิจกรรมสร้างฝาย เพื่อชะลอน้ำนะครับ น้ำใช้ในฤดูแล้งครับการสร้างฝายได้ถึงยี่สิบกว่าตัวเนี้ยก็ได้จากความร่วมแรงร่วมใจกับชาวบ้านภายในชุมชน ก็เคยเกิดปัญหาแล้วตระหนักถึงปัญหาแล้วก็ ออกแรงกันทุกคน มาช่วยปรับเปลี่ยนกันมาสร้างฝายได้ถึงยี่สิบกว่าตัวครับแล้วกิจกรรมที่สองก็รดน้ำขอพรผู้สูงอายุนะครับอันนี้เราก็ ทำประจำทุกปีนะครับมีผู้เข้าร่วม แต่ละครั้งไม่น้อยกว่าสี่ถึงห้าร้อยคนนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับแล้วก็ เราก็ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนา สถานที่สาธารณประโยชน์เก็บขยะริมถนนหนทางอะไรแบบนี้นะครับเราก็ทำกันประจำ นะครับก็ทุกคนก็ ตั้งใจทำงานนะครับไม่มีใครที่ จะไม่ช่วยเหลือนะครับก็เป็นอย่างนี้ มาโดยตลอดครับ เรื่องการใช้กฎระเบียบของชุมชน เพื่อมาควบคุมความสงบเรียบร้อยในชุมชน ก็ กฎระเบียบของเรา เราทำประชาคมเพื่อเสนอออกกฎระเบียบ กฎนี้มาจากชาวบ้านนะครับ ออกแบบจากชาวบ้านว่าหมู่บ้านเราเคยผิดพลาดอย่างไร และต้องการจะควบคุมอย่างไรก็ให้ทุกคนเสนอกฎระเบียบขึ้นมานะครับ อ พอทุกคนออกกฎของตัวเองแล้วก็ต้องถือปฏิบัตินะครับ ซึ่งการออกระเบียบกฎ ขึ้นมาแล้วเนี่ย ตั้งแต่ตั้งแต่ออกกฎระเบียบมาก็ไม่มีผู้ใดฝ่าฝืนนะครับเพราะว่า เท่ากับตัวเองได้สร้างขึ้นมาเองนะครับมันก็เป็นอย่างนี้เป็นระเบียบเรียบร้อยมาโดยตลอดครับ ในด้านกองทุนสวัสดิการของหมู่บ้านชุมชน เราก็มีกองทุนสวัสดิการ เกี่ยวกับด้านการปันผลของกองทุนเงินล้านนะครับอันนี้ก็ ปันผลมาทุกปี แล้วก็ ทุกคนก็ได้เก็บออมรอมริบเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ ทุกๆเดือนเราจะรับเงินฝาก นะครับแล้วก็พอสิ้นปีเราก็จะปันผลทุกปีแล้ว ก็จะมีของขวัญ จากกองทุนสวัสดิการของเราให้กับสมาชิก ทุกคนนะครับแล้วก็เราก็มี กองทุนส่วนกลางของหมู่บ้านอยู่ด้วย เพื่อไว้ใช้จ่ายในกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้านนะครับอันนี้เราก็ ไม่ต้องขอระดมทุนจากชาวบ้านเวลามีกิจกรรมเพราะเรามีกองทุนส่วนกลางอยู่แล้วครับ